ค่ะ
แล้วก็ขูดเข้าไปในร่องกระเบื้องหลังจากนั้นก็ซื้อยาแนวกันซึมอันนี้คือเนี่ยแล้วก็ไปซื้อยาแนวกันซึมมาถุงหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณสาวๆสวยๆอย่างคุณแฮมนี่ทำเองได้เลย DIY ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ทำเองครับ ได้ครับนะฮะ
ถ้าขี้เกียจก็น่ะไปชวนแฟนมาทำ
นี่ครับนะฮะ
ค่ะ
<laughs> เออเหม็นไหมอาจารย์
คนสวย ฮะ
เหม็นไหมยาแนว
อ๋อไม่อันนี้เป็นปกติหรือว่ายาแนวพวกนี้ก็ไม่มีกลิ่นเป็นสูตรน้ำอยู่แล้วนะฮะครับ
อืม
นะ
อืมค่ะค่ะ
ทำเองใช่ไหมฮะคุณแอมจะทำเองใช่ไหม
ก็ต้องทำเองค่ะ
คนทำเองเพราะว่าเรามีพ
ค่ะ ค่ะ
วกเพชรพลอยอยู่ในห้องเยอะแล้วเดี๋ยวใครเข้ามามันจะไปนะ
มันเป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสำเร็จรูปนะฮะนะ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์ถ้าคุณแฮมอย่าเพิ่งวางต้องทำตอนพื้นแห้งหรือเปล่าพื้นเปียกๆชื้นๆทำได้ไหม
ค่ะ
เปียกๆชื้นๆทำได้อยู่แล้วเพราะอันนี้มันอยู่คู่กับน้ำได้อยู่แล้วครับนะฮะ
ค่ะ และหลังจากที่ทำแล้วห้ามใช้ห้องน้ำกี่ชั่วโมง
ประมาณ6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงนะคุณแฮม
ครับไปใช้บ้านเพื่อนก่อน
เออ
ค่ะ
หรือไม่งั้นก็คือก่อนทำก็อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย
ใช่ครับนะ
เหงื่อออกก็ช่างมันทิ้งไว้ 6 ชั่วโมง
ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งหมด ไปช้อปปิ้ง6 ชั่วโมงเลยค่ากระเบื้องมาแล้ว
มันใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณ
6 ชั่วโมง6
เผื่อท
6 ชั่ว
ชั่วโมง
ำไม่ค่ะ
โมงแล้วค่อย
คือจะทำก่อนออกมาทำงานอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ้ได้เลย
จะทันเหรออาจารย์
ก็ประมาณมันเรามาทำงานก็ตั้ง8-9 ชั่วโมงแล้วนี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าใช้เวลาในการทำนานไหมขึ้นอยู่กับตัวเราเองเนาะว่าเราจะใช้จะทำนานแค่ไหน
อ๋อ ผมว่าดูละครจบพักสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะจบนะจะเสร็จนะคือเราไม่ชำนาญไง
อืม
เวลาขูดเนี่ยยากตอนขูดตอนยาไม่ยากครับตอนยาแนวไม่ยาก
ใช่ถูกนี่แหละจะบอกว่ามันไม่ชำนาญ อืมเราไม่ใช่มืออาชีพไงเพราะฉะนั้นต้องเผื่อเวลาหน่อยอ่ะคุณแฮมหรือจะทำ
ใช่ครับ
ค่ะ
วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
กะทำเองไงใช่ไหมฮะถ้าทำเองเนี่ยก็ซื้อเครื่องมือแล้วก็ซื้อยาแนวกันซึมมา
ค่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วทำคืนวันศุกร์ก็ได้
ค่ะ
พรุ่งนี้มีนัดปาร์ตี้มาลืนถูกหวยมาเลือกไปโอ้ยมีภารกิจเยอะ
ช้อปปิ้งอ่า
อ่ะถ้าขอให้สนุกในการซ่อมแซม
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ดูรายการเราไม่เครียดหรอกนะฮะ
มาที่อันนี้เลยอาจารย์ต่อเลยนะคะขอไอเดียปูพื้นห้องน้ำชั้นล่าง
จ้า อืม อืม
สำหรับผู้สูงอายุไม่อยากใช้ไม้กลัวปลวกกลัวชื้นใช้อะไรดีคะ
อืม ก็ เขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องนาโนที่ชนิด เขาเรียกว่าไม่มันนะผิวด้านนะถ้าผู้สูงอายุนะฮะต้องใช้นี่เลย
ถ้ามันก็ลื่นหัวแตกเลย
เพราะว่าอันนี้เป็นแบบด้านนะฮะกระเบื้องมี3ชนิดนะฮะเป็นเปรียบแบบผิวนันแล้วกึ่งเงากึ่งด้านแล้วก็แบบด้าน
ค่ะ ค่ะ
คือดังด้านนี่จะคล้ายๆเม็ดทรายนะประมาณนี้เลยนะอันนี้ไม่เลื่อนสำหรับกระเบื้องผู้สูงอายุอยู่แล้ว
อือหือ ค่ะ อืม
แม้ผู้ไม่สูงอายุก็ใช้ได้นะบางทีเราคลาสสิกไงอยากได้ไม่ลื่นนะฮะอันนี้ได้ครับ
มันลื่นมันลื่นอาจารย์
เป็นกระเบื้องนาโนแบบชนิดผิวด้านใช้แบบนี้ชัวร์
ค่ะ ค่ะต่อให้ไม่ใช่ผู้สูงอายุแนะนำให้ใช้กระเบื้องแบบด้านดิฉันเคยมีประสบการณ์อีกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
ประสบการณ์ไปรีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วเขาใช้กระเบื้องที่ปูผนังอาจารย์
อืมอืม อืม
มาปูพื้นห้องแล้วเวลาเราถูสบู่ไงมันก็ยิ่งลื่นใช่ไหมคะดิฉันเคยล้มแล้วหัวไปฟาดกับ
อืม อืม
ซิงค์
อืม
ดิฉัน เนี่ยตรงนี้แตกเป็นรอยเย็บอยู่เนี่ยค่ะ
อื
และแทนที่จะได้อยู่ต่อต้องรีบกลับไปโรงพยาบาลแล้วเย็บ
ม อ๋อ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของห้องน้ำเป็นสิ่งที่เซนซิทีฟมากเพราะว่านอกจากมีน้ำยังมีสบู่มีผงซักฟอกมียาสระผมอะไรเงี้ยมันทำให้เราลื่นได้นะคะ
เล่นห้องน้ำ ครับ อืม อืมอืม ใช่ครับอืม
แล้วก็พิจารณาเลยหลังจากนั้นถ้าดิฉันจะไปนอนที่ไหน
อืม
ขอดูห้องน้ำก่อน
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพื้นมันลื่นเนี่ยไม่ได้เลยอาจารย์
อ๋อครับคืองี้ถ้าใครห้องน้ำลื่นอยากแนะนำอย่างนี้
อือฮึ
อันเนี้ยมีท้องตลาดอยู่แล้วเบอร์1กับเบอร์2เนี่ย
อือฮึ
มันจะลงท้ายด้วย anti slip slip care อะไรพวกเนี้ยราดไปก่อนแล้วก็เอาน้ำฉีดไปมันถ้ามีผู้สูงอายุพวกนี้
เหรอ อ๋อเรามีอุปกรณ์งี้ด้วย
มัน ใช่ครับมันมี anti slip คือ
อืม ค่ะ
ไม่ให้มันลื่นไงฮะเนื่องจากมันเป็นเมือกไงฮะ
ขอจดไว้มั่ง ค่ะ ค่ะ
เนื่องจาก เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของยาสระผมและสบู่เนี่ยมัน
ค่ะ
ไปไกลมาก
ฮะ
ทำให้พอไม่ต้องหลายเดือนหรอกความจริงครั้งเดียวเป็นเลยนะฮะมีเมือกลื่นๆที่ลงท้ายด้วย
อือฮึ
anti slip กับ slip care นะมัน
ค่ะ ค่ะ
จะอะไรก็ได้ขอให้มีคำว่า slip อยู่นะ
อือฮึ
เอาไปราดน้ำเอาไปฉีดที่ในห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำราดมันก็จะไม่ลื่นนะครับจะซักสากเลยแหละสากเลยนะครับ
อือฮึ เหรอ เหรอ โอ
โดยเฉพาะถ้าใครมีผู้สูงอายุในบ้านควรมีไว้
้ ค่ะ ค่ะเออดีจังเลยนะคะอาจารย์
อืม เนี่ยให้มีแม่บ้านคอยทำงานมีมานานแล้วครับนะปัจจุบันนี้ควรใช้
ค่ะ อือฮึ ค่ะหมายยังติดอยู่เรื่องของยาแนว
ยาแนว
ห้องน้ำท่านนี้ก็เลยบอกมาอย่างนี้นะคะ
ครับ ว่า
จะยาแนวพื้นห้องน้ำด้วยตัวเองขอวิธีนะคะ
อืม
กระเบื้องเป็นสีเทา
อืม
ยาแนวเดิมมีหลายจุดที่ลอกร่อนไปนะคะจากการใช้งานรวมถึงน้ำยาล้างห้องน้ำต่างๆด้วยก็เลยไปซื้อยาแนวยี่ห้อหนึ่ง
อืม ครับอืม
ที่เป็นรูปสัตว์นะคะอาจารย์ซึ่งบอกคุ้งน้ำมาทำเองนะคะ
อืมอืม ครับครับ
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจะราดน้ำที่พื้นก่อนหรือเปล่าหรือผสมไออันเนี้ยกับน้ำแล้วค่อยๆบรรจงกรีไปกับพื้นได้เลยจะต้องทิ้งไว้กี่วัน
อืม อืม อืมก็คือ ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วปกติจะทิ้งไว้24ชั่วโมงแล้วอันนี้ถึงยาแนวอย่างเดียวนี้ใช่ไหมคือหยอดเข้าไปเลยนะหยอดเข้าไปในร่องเนี่ยฮะเข้าไปอย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้ยางปาดยาแนวก็จะเป็นฟองน้ำหรือเป็นพวกยางปาดเขามียางปาดยาแนวขายอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อก่อนเราก็ตัด ไอช่างก็ใช้ตัดรองเท้าอะปาดไปนะ
อื
ยาเขาเรียกว่ายางปาดยาแนวนะแล้วก็
ม ยางปาดยาแนว
ยางปาดยาแนวหลังจากยาแนวไปแล้วเนี่ยจะใช้ห้องน้ำต่อก็คือประมาณ6ชั่วโมง
ค่ะ 6 ชั่วโมงอืม
ยางปาดยาแนวนะ
ค่ะ
ทำได้ง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากมากนะครับทำได้เลือกสีได้สมมติว่าอันนี้สีเทาถ้าเกิดเราจะเอาตรงนี้เทาก็ได้
ฮะ อืม
เกิดเอาแล้วแต่นะเพราะมีเลือกตั้งประมาณ20สี
ค่ะ โอ้
เลือกไปเลยครับจะคลาสสิกหรือเปลี่ยนเดือนละสีก็ยังได้เลย
เยอะอยู่ ค่ะ ค่ะ ถ้าขยันนะ
สบาย ถ้าขยัน
วงเล็บถ้าขยัน
ถ้าขยันถ้าขยัน
ค่ะไปที่สายจากคุณผู้ชมค่ะคุณชวลิตค่ะคุณชวลิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
คือห้องน้ำชั้นบนนะฮะ
อืมเป็นไงคะ
น้ำมันไหลซึมมาชั้นล่าง
ค่ะ
แต่ถ้าผมสังเกตนะครับ ผมลองปิดน้ำดูนะ ปิดน้ำหน้าบ้านนะ
อืม
ค่ะ
น้ำมันจะหยุดไหล
อือหือมันจะรั่วตรงไหนดีล่ะเออ
หยุด ทีนี้พอเปิดมามันก็เริ่มหยด
ต่อให้ห้องน้ำข้างบนไม่ได้เปิดน้ำเลยมันก็ไหลหยดลงมาเลยใช่ไหมคะ
ผมว่า ตอนเราเปิดน้ำนะ เปิดน้ำก๊อกหน้าบ้านเลยปิดวาล์วน้ำอ่ะ
อืม อือหือ อืมอืมอืมเข้าใจ
มันจะไม่ไหล
ค่ะ
อืม
พอเปิดปั๊บนี่
อืม
สักพักมันเริ่มหยด
ค่ะแสดงว่ามันจะต้องมีน้ำตรงไหนที่ไหลอยู่ตลอดใช่ไหม
แต่
อืมอืมใช่ทีนี้มันหยดตรงไหนหยดตรงมุมตรงนี้หรือเปล่าแถวนี้ไหม
อาจารย์
น้ำตรงนี้ไหม
มุมฝาผนังอ่ะฮะ
เนี่ยแถวนี้นะ
ฝาผนัง
นั่นแหละ
แถวนี้เนาะ
ทีนี้ผมลอง เลาะฝ้าออกนะเพดานล่างอะนะ
อืม ค่ะ
อืม
มันจะไหลหยดลงมาตาม ท่อน้ำทิ้งอะนะ
อืมตรงนี้มีท่อน้ำทิ้ง
ครับ
คือเท่ากับ แถวขอบนี้ไหม เนี่ย
ผมว่าถ้า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นท่อจะแตกหรือภายในหรือเปล่า
อืม
คือท่ออาจไม่แตกแต่งี้จะรั่วตรงตะเข็บตรงนี้ไหมเนี่ยที่เขียนว่าขอบอันนี้คือรั่ว
อืม
ตรงเนี้ย เพราะว่ามีท่อนะมีท่อระบายน้ำที่เขียนว่ารั่ว
ฉันใต้เพดานนะใต้เพดาน
อันนี้เพดานอยู่นี่นะฝ้าเพดานอยู่นี่นะ อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นชักโครกที่เรานั่งอันนี้ไอ้เบอร์หนึ่งนี้ชักโครก
ครับครับ
จุดรั่วเบอร์สองนี่คือตรงท่อระบายที่เรายืนอาบน้ำอ่ะ นี่แหละ
แต่ไม่ได้ท่อไม่ได้ท่อรั่วนะฮะ มันรอยเจาะที่ว่าเอาท่อขึ้นไปแล้วมันซึมออกมา
ใช่ ใช่
ตามขอบท่อนะ
นี่ขอบท่อคือขอบนี่แหละที่
มันเป็นตะเข็บขอบตะเข็บ
ครับครับ
เขียนว่าขอบขอบอ่ะจุดนี้คือ
นะฮะ
ครับ
จุดรั่ว
อืม
ครับ
อันนี้เลยใช้นี่เลยฮะคือถ้าเป็นไปได้คือพยายามเขาเรียกว่าซีเมนต์ทากันซึม
ซีเมนต์กันซึม
คือถ้าเป็นไปได้คือขอบบนเนี่ยเอากระเบื้องออกสักแผ่นหนึ่งนะแล้วขอบทาแล้วค่อยปูกระเบื้องออกนะซีเมนต์ทากันซึม ทำข้างบนได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ข้างบนนั่นคืออย่างนี้นะ ตอนที่ผมเปิดน้ำนะผมก็ไม่ได้ใช้น้ำอะไรมันก็หยดแสดงว่ามันท่อแตกหรือเปล่า ท่อน้ำอ่ะ
คือท่อคงไม่แตกนะแต่ว่าอย่างนี้น้ำที่ซึมเนี่ยมันจะซึมแถบขอบมันไม่ได้ซึมน้ำประปานะจะซึมน้ำทิ้ง เนี่ยอันนี้คือท่อ
ก็น้ำทิ้งมันไม่มีแล้วนะฮะเพราะผมไม่ได้เปิดใช้
น้ำทิ้งไม่มีแสดงว่ารั่วที่ท่อประปา
ฮะ
สังเกตง่ายๆถ้าท่อประปารั่วคือ งดใช้น้ำแล้วมิเตอร์หมุนไหม
หมุนนะหมุน
ถ้ามิเตอร์หมุนแสดงว่ามีท่อระบบรั่ว
นิดนิด ครับ
ถ้าท่อรั่วนี่ต้องไปดูที่ผนังแล้วเพราะส่วนใหญ่บ้านเราเดินท่อในผนังมาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อันนี้ต้อง
ผนังกระเบื้องอ่ะ
ไปดูที่ผนังท่อรั่วแน่นอน
อืม
ครับ
ถ้ามิเตอร์ทำงาน หมายถึงว่ามิเตอร์หมุนในขณะที่ไม่ได้ใช้น้ำในบ้านมีท่อรั่ว แน่นอน อันนี้ท่อน้ำดี 100% นะฮะ แต่อันนี้ต้องไล่วงจรแล้วนะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
แต่ถ้าอยู่กรุงเทพเขามีเครื่องมือ1125ติดต่อไปเขามีรับ บริการตรวจอยู่แล้ว
ตรวจอืม
ตรวจท่อรั่ว
นี่คุณชวลิตอยู่ไหนคะ
อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ตรัง
ก็ต้องเป็นติดต่อประปาภูมิภาค
การประปาส่วนภูมิภาค
อืม
ครับผม
แต่จริงๆโทรผ่าน1125อ๋อประปานครหลวงอย่างเดียวต้องติดต่อประปาภูมิภาคประปาในจังหวัดนะคะให้เขามาตรวจสอบให้นะคะแล้วทีนี้มันเรื่องใหญ่เพราะว่ามันต้องไล่ทั้งระบบไงต้องเข้าไปสู่ไอ้ตรงผนังใช่ไหมอาจารย์เนาะไปดู
การนครหลวง ใช่ครับเขามีเครื่องมืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็กับเครื่องมือเหมือนที่ไอ้ของหมอ ฟังเป็นหูหูเลยนะฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขามีเครื่องมือตรวจเป็นการตรวจประปา
อ่า ค่ะ
ครับนี่เครื่องมือของการประปาก็มีอยู่2ชิ้น
สมมติ นะ
นะ
ถ้าเราตัดท่อแล้วเราเดินเดินใหม่เดินลอยเข้าไป
เอาอันนี้เจ๋งเลย
อืม
อยากแนะนำให้ท่านตัดท่อแล้วเดินใหม่เถอะ
นะเพราะว่าเราก็ไม่อยากทุบพื้นเนี่ย
เป็นวิธีที่ประหยัด ไม่อยากทุบพื้นครับเดินเดินลอยเลย
อืม
นะฮะอันนั้นเจ๋งเลย
ง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าง่ายกว่าค่าใช้จ่ายถูกกว่าด้วยครับ
ครับผม
อืม
ดูแลง่ายกว่านะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยค่ะค่ะ
ครับ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ ไม่แน่ใจจะรับสายทันหรือเปล่าเวลาเหลืออีกนิดเดียวนะคะถ้างั้นมาที่
อืม
เดี๋ยวนะคะดิฉันขอดูก่อนเพราะว่ามีคำถามค่อนข้างจะเยอะนะคะอาจารย์
อืม
บอกว่า เอานี้ละกันนะคะ
อืม
กรีดกระดาษบนโต๊ะไม้มันเกิดเป็นรอยจะทำยังไงดีเพราะว่ามันก็ทำให้สภาพไม่สวยงามอะไรเงี้ยอาจารย์จะกลบจะอะไรยังไง
อืม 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 อืม
นี่ถามสารพัดเลยเนาะ
นี่ครับ ตามฝุ่นจีนไงไม่ไปซื้อมากระป๋องหนึ่งมาคลุกน้ำแล้วก็เนื่องจากเป็นลายที่ไม้ไง
ค่ะ
คือฝุ่นจีนนี่จะแข็งหรือถ้าง่ายที่สุดก็คือใช้ wood glue wood glue นี่มันคือจะแทรกในไม้ได้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่เยอะนะแนะนำให้ wood glue มันหลอดประมาณยาสีฟันไง
ค่ะ
เอามาสมมติว่าไม้สีอะไรก็ตามวืดไปแล้วแป๊บเดียวแห้งนะฮะ
ค่ะ ขอขึ้นภาพของอาจารย์หน่อยหนึ่งเพราะว่า อาจารย์เขียนอุปกรณ์ไว้ในนั้น
wood glue ฝุ่นจีนได้แต่ฝุ่นจีนมันต้องเป็นถ้าเป็นทั้งโต๊ะใช้ฝุ่นจีนถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ รอยนิดเดียว
wood glue ถ้ารอยนิดเดียวใช้ wood glue ครับ
วูดกรู
ก็เหมือนยาสีฟัน หนึ่งหลอดนั่นแหละเล็กๆนะใช้ไม่หมดก็ปื๊ดไป
อือหือ
one part นะฮะมันก็คือส่วนผสมอันเดียว
อือหือ
กูดปื๊ดไปมันจะแข็งแป๊บเดียวก็จะแข็งแล้วก็ปาดให้เรียบร้อยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วมันจะแข็งเหมือนไม้เลยนะฮะไอ้
อ๋อเหรอ
wood glue ตัวนี้แข็งเหมือนไม้เลย
อืมอืมโอ้ดีจังนะ
ที่ถามมานึกว่าไม่รู้นะรู้นะครับผ่านมา
<laughs> ผ่านมา
คือพวกนี้ดูแลบำรุงรักษาบ้านทำไงไปทำไอ้นู่นเป็นยังไงก็ต้องไปค้นคว้าไงฮะในที่สุดก็ทำ
ค่ะ อืมอุปกรณ์เหล่านี้เราไม่รู้ไงว่ามันมีอยู่ในท้องตลาดนะคะ
ใช่ครับ คือในต่างประเทศเนี่ยจะมีหมดแหละ DIY
อือหือ
คือเข้าช่อง DIY นี่มีหมดเลยนะแต่บ้านเราตอนนี้ก็เริ่มมีคล้าย
อืม
DIY ครับ
นะคะก็คนไทยสนใจที่จะทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็มีฝีไม้ลายมือมากขึ้นอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้ก็อาจจะไปหาได้ตามร้านวัสดุบางทีหยุดๆว่างๆแทนที่จะไปช้อปปิ้งนะคะไปตามร้านวัสดุก็เย็นเหมือนกันนะอาจารย์นะก็
อืม อืม ว่าตัวเองเปล่าเนี่ย
อะไรนะคะ
ว่าตัวเองเหรอ
ไม่ได้ว่าตัวเองแต่ว่ากำลังจะบอกว่าดิฉันก็บางทีไปเดินตามร้านวัสดุเนี่ยเนื่องจากว่าทำรายการอย่างเงี้ยไปเดินเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
อืมเห็นไหมเห็นไหม
มีแบบนี้อีกโอ้ดีจังเลย
นี่ครับนี่ขึ้นรูปเลยใครสนใจ
ขึ้นรูปเลย เชิญเอชช็อปเหรออาจารย์
ไม่คืออบรมเรื่องซ่อมไงฮะ
<laughs> อ๋อฝึกอบรมด้วยตัวเอง
คือเรามีอบรมเดือนกันยานะครับ
อืม
ซ่อมแซมปรับปรุง บ้านด้วยตนเองนะฮะ 023790780 ถึง
ค่ะ
1 ติดต่อแอลนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นรุ่น1นะฮะส่วนโฟมรุ่นที่
อืม
20 แล้วเบอร์เดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
นะก็ถามได้นะเขาจะได้ forward หลักสูตรให้หลักสูตรวันเดียวรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ 023790780 023790780ถึง1นะคะ
ครับนะ
สัปดาห์หน้าอาจารย์ดิฉันฝากไว้นิดนึง เพราะว่าเผอิญว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ แล้วก็มีหลายคนเรียกร้องมาบอกว่าอยากจะให้คุยถึงเรื่องของรางน้ำไง
จ้ะ อ๋อได้ครับ
โปรดิวเซอร์เราหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีคนอื่นฝากถามด้วยนะคะ ว่าอยากขอคำแนะนำถ้าอาจารย์มีอุปกรณ์อะไรมาแสดงให้ดู
ได้ ได้
ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ
รางน้ำจ๋าฝนลาก่อน
อ๋อชื่อตอนนี้เลย
ชื่อตอนนี้เลยรางน้ำจ๋าฝนลาก่อนเดี๋ยวยกรางน้ำมาไว้ที่นี่
ค่ะนะคะ
สบาย
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาดูกันนะคะ
ครับ
กับเราสองคนนะคะ พุธพฤหัสบดีทางช่อง rawangpai 3:10 น.เป็นต้นไปโดยประมาณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ